ไม่อั้นสองชั่วโมงแล้ววิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทุกคน
อาหารข้าวแกงจานหนึ่งก็เจ็ดเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วนะหกสิบเจ็ดสิบนี่ได้ทุกอย่างเลย
แต่อันนี้ตักได้ไม่อั้นด้วย
ใช่
ร้านชื่อ ภู kitchen นะคะ อยู่แถวถนนทรงวาดบุฟเฟ่ขนมจีนจะเปิดตั้งแต่
บุฟ
สิบโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น มีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ทุกเมนูที่กิ้งถ่ายในคลิปนี้อยู่ในบุฟเฟ่ทั้งหมดเลยนะ แกงเขียวหวานขนมจีนน้ำเงี้ยว ต้มข่าไก่
นี่ไข่พะโล้มา
อุ้ย
อืม ช่ำอ่า
ตัวไข่หน่อยค่ะ
แล้วดูไข่ทั้งลูกอ่ะ
ใหญ่มาก
มันไม่ได้มีแค่ขนมจีนนะคะ เขายังมีกับข้าวอื่นๆอีก อย่างกะเพราพะแนง ผัดหน่อไม้เพิ่งเติมใหม่แบบจุกๆเลยค่ะ วุ้นเส้นผัดผักมีหมดและทุกคนมันไม่หมดแค่นี้ค่ะ เขายังมีแบบของกินเล่นอย่างไก่จ้อทอดมันแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็คือใส่ได้ไม่อั้นค่ะน่องไก่ปีกไก่ไก่ฉีกใส่ได้หมด
เครื่อง
กินได้หมดนี่คือคุ้มมาก ปกติซื้อกับข้าวถุงละหกสิบเจ็ดสิบแล้ว นี้นั่งกินได้ยาวๆไม่ต้องล้างจานสองชั่วโมง รสชาติกินได้ลองทานแล้วนะคะ รสชาติอร่อยใช้ได้เลยค่ะ
น้ำพริก ช่ำช่ำ
หรือถ้าใครติดน้ำพริกที่ร้านเขาก็มีให้ ส่วนข้างหน้ากิ้งจะพาทุกคนไปกินร้านไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ